สวัสดีครับพบกับอาจารย์โจ้นะครับประสงค์ศักดิ์แล้วก็อาจารย์
อาจารย์แทมมี่นะคะ
ทัมมี่ชันลิดาเนาะ
จากสาขาโลจิสติกส์ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
วิทยาลัยดรุณาโปลิเทคนิคใช่ไหมคะ
ครับเป็นฝั่ง
ค่ะ จังหวัดราชบุรี
วิชาชีพใช่ไหมปวชปวส เป็นแบบช่างนะครับก็วันนี้เรามาทำอะไรครับเรามาแนะแนวการศึกษา
แนะแนวใช่ค่ะประชาสัมพันธ์ในการที่จะเรียนต่อ
สำหรับนักศึกษาท่านไหนที่แบบว่า อยู่ระดับม.6 ปวช หรือว่าปวส ที่แบบว่า ยังไม่มีที่เรียนเนาะไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรวันนี้เราจะมาแนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แนวเชิญชวนให้ไปเรียนที่ ด้วยกันนะครับที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามไม่ว่าจะเป็นฝั่ง กรุงเทพแล้วก็ฝั่งสนามบิน
ค่ะแล้วก็ จังหวัดใช่ค่ะราชบุรีโพธาราม
โพธารามนะครับเรามีวิทยาเขตสนามบินโพธารามด้วยนะที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในกันว่า
ใช่ อ่าใช่ใช่ค่ะ
เด็กๆจะน่ารักขนาดไหนเนาะบรรยากาศการแนะแนวการศึกษาเราจะเป็นไงเนาะเดี๋ยว
ใช่ส่วนใหญ่เป็นเด็กช่างเนาะโอเคค่ะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวตามกันไปเลยครับไปเลย
เป็นเจ้าของที่คือสนามบินตรงโพธารามเนี่ยที่คุณไปใช้ในเรื่องของการแต่งรถทำรถเนี่ยผมเป็นคนติดต่อเข้ามาแนะแนวและประสานงานให้กับท่านผู้ช่วยศักดิ์ชัยเพื่อที่จะให้ใช้สนามบินโพธารามนี่คือเจ้าของที่วันนี้ได้โอกาส
เรียนจบที่นี่ ปี 59 คือปีแรกที่อาจารย์จีนมาแนะแนวและได้เด็กเต็มรูปแบบ คุณคิดซิว่าดิฉันมาตั้งกี่ปีแล้ว 59 ถึง 63 เนี่ย เพราะฉะนั้นคุณจะไปเรียนไกลทำไม อย่างที่อาจารย์ต้นบอกอะค่ะ ถ้าคุณเรียนที่นี่คุณไปเองก็สนามที่แว้นน่ะ
เรียกง่ายๆว่าอาจารย์โจ้ก็ได้นะครับผมมาจากสาขาเทคโนโลยีไฟฟ้าและระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับจริงๆมันก็คือสาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละ
อ่า
นะครับแต่เราชื่อให้มันเท่ขึ้นนิดนึง
แหมเมื่อกี้
ประมาณนั้น
ตบเสียงตบมือตบน้อยเบามากเลยอะเมื่อกี้เห็นผู้หญิงอะร้องหูหูหูกันใหญ่เลยขอตบมือดังๆอีกครั้งนึงได้ไหมคะ
เอาจริงๆใช่ไหม
โอเคไหมความแตกเบาไป โอเค ตอนนี้นะคะ
ครับวันนี้เราอยู่อาจารย์กบนะครับ อาจารย์กบเป็นอาจารย์
ครับผม
น่าจะเป็นฝ่ายแนะแนวของที่โรงเรียน
เป็นผู้ติดต่อประสานงานกับมหาวิทยาลัยต่างๆ
ครับผมครับผมวันนี้อาจารย์คาดหวังอะไรในการแนะแนวการศึกษาในครั้งนี้ครับอาจารย์
สิ่งที่คาดหวังนะครับอันดับแรกเลยก็คือเราอยากให้เด็กเนี่ยเปิดโลกทัศน์ของเด็กเนี่ยมากขึ้น
เพราะว่าตอนนี้เด็กเหมือนยังไม่รู้ตัวตนว่าเรา
คือ อ่าคือถามว่าเด็กช่างที่เรามีเด็กปวสที่เรามีเนี่ย
อยากเป็นอะไรอะไรเงี้ย ครับ
มีฝีมือไหมบอกเลยว่ามีแต่ทีนี้เนี่ยด้วยว่าสังคมไทยเนี่ยพูกมาว่าถ้ามีการศึกษาระดับเนี้ยมันจะสามารถไต่เต้าขึ้นไปได้ง่ายอย่างน้อยเปิดโลกทัศน์ไปหน่อยอย่างน้อยมันเป็นขั้นบันไดอีกขั้นหนึ่งเป็น
อืม ครับ อืม ถูกต้องครับเป็นทางเลือกเป็นทางเลือกอีก
กุญแจหนึ่ง อ่า
แบบว่ามีทางเลือกให้เด็กเยอะขึ้นประมาณนั้นก็ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามเราอ่ะโชคดีมากที่มีวิทยาเขตเป็นวิทยาเขตสนามบินโพธารามตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็เลยได้เข้าร่วมแนะแนวการศึกษาในครั้งนี้เนาะ
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ ใช่ครับก็มีโอกาสได้ร่วมกันทุกปีนะ
ได้เลยครับผมก็ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์กบมากนะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กันวันนี้นะครับ
ครับผม ได้เลยครับ
กับผมก็วันนี้หวังว่าจะได้เด็กกลับไป คนสองคนสามคนสี่คน
ลองดูครับเดี๋ยวลองดู
ลองดูนะครับโอเควันนี้ขอบคุณครับผมวันนี้ครับครับ
<laughs> ครับผม
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับนักศึกษาท่านหนึ่งนะครับน้องเอิร์ธใช่ไหมครับ
ต่อไปจากอาจารย์ต้นเทคโนสยามครับ
ครับผม
น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธจากสาขาอะไรครับ
โอเคครับขอขอบคุณอาจารย์ต้น
ช่างยนต์ครับ
ช่างยนต์
จากเทคโนโลยีสยามและทีมงานนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราไปพัก
น้องเอิร์ธช่างยนต์เนี่ย เราคิดว่าเราจะเรียนต่อหรือว่าทำงานครับ
มันอาจจะเลยเวลาพวกเราไปนิดหน่อย
เรียนต่อครับ
เรียนต่อ
ครับผม
มีที่เรียนในใจอะไรยังไงหรือยัง
เฮ้ยแต่เอง พยายามขอเข้ามาให้ตรงเวลาแล้วกันเนาะเร็วๆหน่อย
ผมก็สนใจวิทยาลัย
ตาบอด
ที่พี่แนะนำอยู่
เพื่อนที่ตอนท้ายไงท้ายๆเราจะได้ไม่เลิกนั้น
อ๋อกำลังสนใจเทคโนโลยีสยามใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เลย
เพราะว่า
เพราะเพื่อนอยากไปเยอะ
เกินเวลากิน
เรียนอยู่ใกล้ๆ
ตอน
ครับ
กลับบ้านอีก
นะครับแล้วก็ได้ความรู้เต็มๆประมาณนั้นนั่นเอง
กระชับหน่อยกินข้าวกินสามคำรวบอยู่ในคำเดียว
ก็ถ้าเกิด ยังไง ถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ให้ไปนะ
เอาละเดี๋ยว ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามอีกรอบ
ครับผม
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณเอิร์ธที่ให้เกียรติสัมภาษณ์นะครับ
ครับ ถ้าใครสนใจ
ครับผม ครับ
จะมีสาขาอยู่ลองมองที่แล้วลองรีบไป
วันนี้เราอยู่นักศึกษาอีกท่านหนึ่งนะน้องวันนะครับน้องวันอยู่ชั้นไหนครับนี่ตอนนี้
ปสสองครับ
ใบสมัครที่อยู่ด้านล่าง
ปวส 2ก็จะจบแล้วนี่
ใช่ครับ
ก็ปวส2ถามน้องวันนิดนึง
ลองดูซิ
จบไปแล้วเนี่ยน้องวันสนใจที่จะเรียนต่อหรือว่าทำงานเลยครับ
ใครไฟฟ้าต่อไฟฟ้าใครยานยนต์ต่อยานยนต์ไป
สนใจที่เรียนต่อครับ
สนใจที่จะเรียนต่อใช่ไหม
ได้บุญได้เยอะ
ครับ
แล้วตอนนี้น้องวันมีที่ในใจหรือยังว่าเราอยากจะเรียนอะไรยังไง เมื่อกี้เห็นแย้มๆเห็นใบสมัครเห็นไหมใบสมัครเทคโนสยามสนใจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้สนใจที่เทคโนสยามใช่ไหมครับเพราะว่าตรงเนี้ยของเรามีดียังไง ของเราตอนนี้มันมี รอบวันอาทิตย์วันเดียวด้วย แล้วก็ใกล้บ้านด้วยถูกไหมครับ
ใช่
ก็ เพราะว่า
แต่ว่า
ตอนเนี้ยใบสมัครตอนเนี้ยจริงๆ ถ้าเกิดเราไปเอาที่เทคโนสยามนะเสียตังค่าสมัครนะตอนนี้เรามาถึงที่นะครับ เราให้ฟรีแน่นอนนะครับ
ครับ
ก็จันทร์ถึงศุกร์น้องวันก็สามารถไปทำงานอะไรตามปกติได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใกล้บ้านด้วยนะครับวันนี้ยังไงขอบคุณวันมากนะครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับอาจารย์ในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันที่เทคโนสยามเนาะ
ครับ
ครับผมฝากบ๊ายบายเพื่อนหน่อย และตอนนี้เราก็อยู่กับ นักศึกษาอีกท่านหนึ่งท่านสุดท้ายแล้วครับเกาะคนสุดท้ายเลยน้องก๊อต
ครับ
นะครับก๊อตถามนิดนึงสัมภาษณ์นิดนึงก๊
ครับ
อตเนี่ยอยู่สาขาอะไร
ยานยนต์ครับ
ยานยนต์อยู่ปีไหนแล้วท่าน
ปีสองครับปวส
ปี 2จะจบแล้วนี่
ครับ
แล้วตอนนี้เราจะจบไปเนี่ยเราสนใจว่าเราคิดว่าเราอ่ะอยากทำงานหรือเรียนต่อ
อยากทำงานและเรียนไปด้วย
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยตอบโจทย์เลยเทคโนสยามนี่ไงกำลังกรอกใบสมัครเลย
ครับ
ก็ มีที่ไหนที่เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เราก็ทำงานไปเสาร์อาทิตย์เราก็วันอาทิตย์วันเดียวเราก็มาเรียนที่นี่เราไม่ได้ไปเรียนไกลด้วยนะอยู่ตรงนี้เองสนามบินโพธารามเขางูใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่เทคโนสยามเนาะวันเปิดเรียน
ครับ
นะหวังว่าจะได้เจอกันนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวคนนี้ผมดูแลเป็นพิเศษนะครับก็ยังไงขอบคุณก๊อตนะที่ให้เกียรติสัมภาษณ์นะครับบ๊ายบายเพื่อนหน่อย
ครับ บาย
เพราะอะไรลูก เพราะว่า คู่ของ คนเข้ม แต่ลีลามันจะเกิดคู่ของ ก้อนใหญ่ๆที่เป็นได้100 เต็ม100
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศการแนะแนวที่วิทยาลัย เทคโนโลยี นะครับดารุณาโพลีเทคนิคนะครับที่ราชบุรีนะครับเป็นปวชปวสนะครับ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคื้นนะครับนักศึกษาดูสนใจนะครับในวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพแล้วก็ที่สาขา สนามบินโพธารามนะครับก็วันนี้ สนุกมากนะครับขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพจนี้คือเพจคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไร สนุกแค่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ